สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็จะมาคุยกันนะคะ
เพื่อนเวลคัมทุกคน ค่ะ
ภาษาไทย
ภาษาไทยวันละคำนะคะ
ภาษาโคราช แล้วก็ภาษาอีสานค่ะ
ค่ะภาษาโคราชและภาษาอีสานนะคะโอเคค่ะเจียนตัวแทนของจังหวัดมหาสารคามภาษาอีสานเองนะคะแล้วก็คุณพี่ลักกี้ตัวแทนของภาษากลางนะคะแล้วก็คุณเรนูภาษาจากตะวันออกเฉียงเหนือ ภาษาโคราชนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดดิฉันบอกว่า <coughs> ขี้ตั๋ว จะมาตั๋ว หมายถึงอะไรอะคะ
อ๋อโคราชก็คือคีโมโกหก
คุณเรนู ใช่แล้วค่ะแล้วภาษาของคุณพี่ลักกี้ล่ะคะ
โอ้ย ขี้ตัว เสือบ่ได้แปลว่าเสือบ่ได้
อ๋อ ขี้ตัวเสื่อมไม่ได้อ๋อ
อืม
ไม่ใช่แล้วภาษากลางก็คือ
ภาษากลาง
อืม
อะไรนะคะโกหก
เออโกหกขี้
โกหกไหมคะ
โกหก
โม้
โกหกเออขี้โม้ก็คือว่ามึงอย่ามาพูด
ตอแหล
มึงขี้ตัว
ไม่ได้คีโมนะน่ะ อืม
แม่นบ่
นี่อยู่ข้างนอกกับแม่นะ แม่ปิดประตูแล้วพ่อแม่เข้าบ้าน นี่
ทำไมมองไม่เข้าบ้านอ่ะ
มันตัวอะไร
แม่บอกไม่ให้เข้าบ้านเข้าบ้าน
ทำไมพ่อไม่เข้าบ้านอ่ะ
ค่ะ ก็ต่อไปก็จะเป็นคำว่า คำว่าอะไรดีอะ
ทำไมพ่อปิดประตู
ก็แม่ล็อกประตูแม่บอกว่าไม่ให้เข้าแล้วนะดึกแล้ว
อ่ะตัวเองทำไมไม่เข้าบ้าน
นี่อยู่กับแม่นะ
จริงแล้วนะ
เออ นี่อยู่กับแม่นะ
ก็ให้พ่อเข้าบ้านไง
แล้วใครอยู่กับพ่อกับแม่
ก็ไม่ไง
เอา
อืม
เอาภาษาอีสานวันละคำ
ค่ะ
โอเคค่ะภาษาอีสานวรรณคำเนี่ย เอม
ค่ะ
โอ้ย คุณพี่ลักกี้ไปก่อนเลยนะคะคุณพี่ลักกี้
เอาอหย่างก็เอาอหย่างก็ขี้ตัวบ่